สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Grab เคลื่อนที่เร็วนะครับ ประกาศว่า จะมีการ นัดเจอกันที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เพื่อไปพบนายก คนล่าสุดนะครับ คุณเศรษฐาทวีสิน นะครับ แล้วก็รัฐมนตรี รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคม นะครับ ก็พูดคุยกับปัญหาที่ยังค้างคาที่ยังไม่จบนะครับ ปัญหาที่จะพูดคุยนะครับ ก็จะมีเรื่องของ Grab Win เนาะเขาก็มี Bolt เข้ามาด้วย มี InDriver เข้ามาด้วยนะครับ เพราะว่าพวกนี้ก็จะเป็นการ รับคนผ่านแอปพลิเคชันทั้งนั้น นะครับ เรื่องของ Grab Car จริงๆแล้วอ่ะมันมันก็น่าจะ ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วแหละนะครับ เรื่องวินเนี่ยยังมีปัญหาอยู่ นะครับ เรื่องของอ่าเกี่ยวกับ เรื่องการอายุรถนะครับ แล้วก็รถที่ ซี ซี สูงเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี เนี่ยไม่สามารถวิ่งได้ ต้องถูกถอดออกจากระบบ นะครับ ปัญหาตรงนี้ก็เกิดขึ้นในหลาย ๆ คน ใน Bolt เนี่ยเริ่มมีการถอดคน อ่ารถ ซี ซี สูงออกแล้วนะ สูงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยโดนบล็อกโดนไม่ให้วิ่งแล้วนะครับ แล้วก็บรรทัดฐานของอาชีพไรเดอร์ที่จะต้อง มีเกิดขึ้นในอนาคตเนาะ เฮียทำคลิปไปแล้วแหละแต่ลืมเอามือถือมาไม่ได้อัพแต่คลิปนั้นอ่ะเดี๋ยวจะอัพขึ้น นะครับ เพราะว่าก็คุยมาเยอะพอสมควร นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่า Grab เคลื่อนที่เร็วจะ ได้อะไรกลับมาบ้างนะครับ เพราะว่าการรวมตัวคนเยอะๆแบบนี้ก็เป็นผลดีนะครับไรเดอร์จะได้มีกำลังต่อสู้กับภาครัฐนะครับ